ยินดีต้อนรับคณะกรรมการสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาทุกท่านด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนบ้านทันดูเหนือ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสาม ตั้งอยู่ที่บ้านทัน หมู่ที่ สิบเอ็ด ตำบลหนองเหล็ก อำเภอโกสุมพิสัย จังหวัดมหาสารคาม เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาลสอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบห้า คน ครูอัตราจ้าง หนึ่ง คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน นักเรียน หนึ่งร้อยหกสิบ คน โดยมีนางปาริชาติชูปฏิบัติ ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน ปรัชญาของโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี คำขวัญ สามัคคี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม นำความรู้ ต้นไม้ประจำโรงเรียน คือต้นประดู่ สีของโรงเรียน ชมพูฟ้า อัตลักษณ์ รับผิดชอบต่อหน้าที่ วินัยดี มีความพอเพียง เอกลักษณ์ เรียนดี กีฬาเด่น เน้นอาชีพ วิสัยทัศน์ พัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ คู่คุณลักษณะที่ดี มีสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผลการประเมินคุณภาพภายนอกรอบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การศึกษาปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จากสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา ในด้านการศึกษาปฐมวัย จุดที่ควรพัฒนาในด้านคุณภาพของเด็ก หนึ่ง ด้านสังคมเกี่ยวกับระเบียบวินัยขณะทำกิจกรรมในห้องเรียน สอง ด้านสติปัญญาเกี่ยวกับนิสัยรักการอ่าน ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการ หนึ่ง การพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความสามารถในการคิดวิเคราะห์และออกแบบหลักสูตรสถานศึกษา สอง การจัดสภาพแวดล้อมภายนอกห้องเรียนที่คำนึงถึงความปลอดภัยและการจัดสื่อเทคโนโลยี สาม การพัฒนาระบบประกันคุณภาพภายในระดับการศึกษาปฐมวัย ด้านการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ หนึ่ง การจัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ การใช้สื่อเทคโนโลยีที่เหมาะสม สอง การประเมินพัฒนาการเด็กตามสภาพจริง ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน จุดที่ควรพัฒนาในด้านคุณภาพของผู้เรียน ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและแก้ปัญหา ความสามารถในการสร้างนวัตกรรม การใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการ การคิดวิเคราะห์คำอธิบายในมาตรฐานทุกมาตรฐาน เพื่อนำมาจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ที่มุ่งเน้นพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา การส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ และการพัฒนาการบริการเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อใช้ในการบริการจัดการเรียนรู้ ด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ การใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ การนำภูมิปัญญาท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม การเรียนการสอนและใช้แหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย การพัฒนาครูให้มีความรู้ความสามารถ ในเรื่องการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นทักษะกระบวนการคิด กระบวนทางวิทยาศาสตร์ การสอนแบบโครงงาน โดยการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันภายในสถานศึกษา การตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำผลมาพัฒนาผู้เรียน มีการวัดประเมินผลด้วยเครื่องมือและวิธีการที่หลากหลาย ผลการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก จากการดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามที่ต้องพัฒนาตามข้อเสนอแนะของคณะกรรมการประเมินคุณภาพภายนอก สมศรอบสี่ ผลสำเร็จของการดำเนินงานการศึกษาปฐมวัย ด้านคุณภาพของเด็ก โรงเรียนได้ดำเนินงานตามแผนการจัดประสบการณ์จัดการเรียนรู้ โครงการพัฒนาการจัดการศึกษาระดับปฐมวัย และโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย ส่งผลให้เด็กมีร่างกายเจริญเติบโตตามวัย น้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์ มีทักษะการเคลื่อนไหว สามารถดูแลสุขภาพและหลีกเลี่ยงต่อสภาวะที่เสี่ยงต่ออุบัติเหตุและสิ่งเสพติด มีคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยมที่พึงประสงค์ อารมณ์แจ่มใส ร่าเริงสนุกสนาน มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์และพัฒนาสิ่งแวดล้อม สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการ ผู้บริหารมีความรู้ความสามารถ มีวิสัยทัศน์ และมีประสบการณ์ในการบริหารจัดการศึกษา ครูมีวุฒิการศึกษาตรงตามสาขาวิชา การติดต่อสื่อสารระหว่างโรงเรียน ผู้ปกครอง สร้างภาคีเครือข่ายความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาระดับปฐมวัย ให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษาและค่าเป้าหมายของสถานศึกษาที่ได้กำหนด สนับสนุนสื่อเทคโนโลยีสารสนเทศในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ ส่งผลให้เด็กปฐมวัยได้รับการพัฒนาในทุกด้าน ในด้านการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ ครูได้จัดประสบการณ์การเรียนรู้ที่สอดคล้องกับหลักสูตรสถานศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ และแผนการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ โดยจัดบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการใช้สื่อเทคโนโลยีที่เหมาะสม มีมุมประสบการณ์ที่หลากหลาย ตามความสนใจและความแตกต่างระหว่างบุคคล ส่งเสริมพัฒนาได้ครอบคลุมทุกด้าน ประเมินพัฒนาการเด็กตามสภาพจริง ครูมีความรู้ความสามารถในการจัดประสบการณ์การเรียนรู้ สามารถจัดกิจกรรมและโครงการตามแผนปฏิบัติการของโรงเรียนที่ส่งเสริมพัฒนาการเด็ก ทำให้เด็กได้เรียนรู้เต็มตามศักยภาพ ผลสำเร็จของการดำเนินงานระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ในด้านคุณภาพของผู้เรียน ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่าเป้าหมายที่สถานศึกษากำหนดร้อยละ สามจุดสามสอง สามารถคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและสามารถแก้ปัญหาได้ บูรณาการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในการเรียนรู้ ผู้เรียนมีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ตามหลักสูตรสถานศึกษา โดยดำเนินงานตามโครงการส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรมนักเรียนอย่างต่อเนื่อง และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้ดำเนินโครงการเศรษฐกิจพอเพียง กิจกรรมธนาคารออมทรัพย์ ซึ่งนักเรียนทุกคนได้เข้าร่วมโครงการร้อยละหนึ่งร้อย โดยธนาคารออมสินได้ออกมาให้บริการเปิดบัญชีให้กับนักเรียน ซึ่งนักเรียนจะเก็บออมกับคุณครูประจำชั้น คุณครูที่ปรึกษา และนำฝากธนาคารเป็นรายเดือน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนมีผลการทดสอบ อาร์ ที สูงกว่าระดับประเทศ เพิ่มขึ้นร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ผลการทดสอบ เอ็น ที สูงกว่าระดับประเทศ เพิ่มขึ้นร้อยละ เจ็ดจุดหกหนึ่ง ผลการทดสอบ โอเน็ต ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก เพิ่มขึ้นสูงกว่าระดับประเทศร้อยละ สองจุดสามเก้า และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม เพิ่มขึ้นสูงกว่าระดับประเทศร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดสาม ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการ โรงเรียนมีการกำหนดเป้าหมาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ บริหารและจัดการคุณภาพที่เป็นระบบตามกระบวนการ พี ดี ซี เอ จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษาที่มุ่งพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ส่งผลให้ทุกฝ่ายมีส่วนร่วมในการดำเนินงาน มีการพัฒนาก้าวหน้าในทุกด้าน ทั้งด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมสนับสนุนพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความเชี่ยวชาญในทางวิชาชีพ ผ่านกระบวนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ และสังคมที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้และมีความปลอดภัย การมีส่วนร่วมของชุมชน กิจกรรมสัมพันธ์ชุมชน School Safety หน่วยรักษาความปลอดภัยโรงเรียน โดยผู้นำชุมชนทุกหมู่บ้าน ร่วมกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย องค์การบริหารส่วนตำบลหนองเหล็ก และเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเหล่า ได้ออกปฏิบัติหน้าที่สอดส่องดูแลความปลอดภัยของโรงเรียนในเวลากลางคืน โรงเรียนได้จัดทำระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารและการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสม พัฒนานวัตกรรม Google Sheet ออนไลน์ แบบประเมินคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐาน เพื่อการประกันคุณภาพภายในระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีผู้อำนวยการสถานศึกษา และคณะกรรมการนิเทศภายในโรงเรียน ส่งผลให้ได้รับรางวัลสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพ ไอ คิว เอ Award ระดับดีเด่นขนาดกลาง สอง ปีต่อเนื่อง จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้าราชการครูได้เลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ หนึ่งคน วิทยาฐานะครูชำนาญการ ห้า คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบสองจุดแปดหก ผลลัพธ์ของการดำเนินงานที่บ่งบอกความสำเร็จตามมาตรฐานและเป้าหมาย ด้านสถานศึกษา ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียนได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับชมเชย ประเภทสถานศึกษาขนาดเล็ก ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้รับรางวัลรวมทุกด้าน โรงเรียนน่าดู น่าอยู่ น่าทำงาน บริการประทับใจ ระดับดีเยี่ยม อันดับหนึ่งของศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาเหล่าหนองเหล็ก ได้รับรางวัลคัดเลือกเป็นสถานศึกษาที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศ Best Practice ในการนำผลการประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที การประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที และการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอ เน็ต ในปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า โรงเรียนได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับดีเด่นขนาดกลาง ระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนมีคะแนนเฉลี่ยรวมทุกวิชาเพิ่มขึ้นร้อยละสามขึ้นไป จากปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โรงเรียนผ่านการประเมินรอบที่สอง บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ระดับปฐมวัยและประถมศึกษา โรงเรียนที่มีคะแนนเฉลี่ยรวม สี่ วิชา มีพัฒนาการเพิ่มขึ้นในการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก และชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ด้านครูผู้สอน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวชุติการพลสิริ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง เหรียญทอง นวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ด้าน แปด ซี ประเภทข้าราชการครู ระดับช่วงชั้นที่สาม เขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคาม เขตสาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวอาริยาภูพันนา ได้รับรางวัลระดับดีมาก ในการประกวดวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศในการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Best Practice Active Learning ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นางสาวสุภาพรนนทศรี ได้รับรางวัลเหรียญทอง การคัดเลือกผลการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์วิถีใหม่ วิถีอนาคต ผ่านแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่นระดับเขตพื้นที่การศึกษา และนางสาวชุติการพลสิริ ได้รับรางวัลชมเชย ผลงานที่มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ประเภทครูผู้สร้างและพัฒนาสื่อเทคโนโลยี ระบบ โอ บี อี ซี Content Center จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน
วิถีอนา
ด้านนักเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้รับรางวัลเหรียญทองระดับชาติ ในการแข่งขันการเล่านิทานคุณธรรม ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม รางวัลเหรียญทองระดับชาติ การแข่งขันการวาดภาพด้วยโปรแกรมเพนท์ ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม ในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ เจ็ดสิบ และ เจ็ดสิบเอ็ด